ผมช่างเบลชอนพลวันนี้เราก็มา test คาบูอีกแล้ววัยรุ่น นี่เป็นของน้องเดชนรงค์ทหารเรือแหมมาเดี๋ยวเรามา test ดูว่าเร่งติดมือดีเปล่าไปนี่เข็มใช้งานวัยรุ่น วุ้นก็มีสนใจสกิดมาแจกฟรีกูเลี้ยงเอง เดินเบาเนียนๆเลย เนียนๆเลยนะ เอาเอากันเลย เดี๋ยวเรามาชมเข็มกระแทกกันวัยรุ่น ครับวัยรุ่นเรามาต่อด้วยเข็มกระแทกเลยมา มากระแทกแบบวัยรุ่นชอบแต่พี่เบลเนี่ยไม่แนะนำเลยนะให้ใช้เข็มใช้งานเนี่ยแรงไหมบอกว่า ท้ายก็แรงต้นก็แรงกลางก็แรงส่วนเข็มกระแทกเนี่ยมันจะมันจะได้ torque มันเหมาะกับรถหลังสนาม เดินเบาเนียนๆเหมือนกันนะเนียนๆเลย ทำยากนะไม่บอกแล้ว เดี๋ยวเรามาชมใบต่อไปวัยรุ่น ครับวัยรุ่น นี่เราก็มาส่งคาบูอีกใบหนึ่งของช่างพงทีมงานทีมงานนะครับน้องๆทีมงาน ไล่น้ำมัน อี ยี่สิบ ก็พี่เบลมีอะไรจะแนะนำหน่อยน้ำมัน อี ยี่สิบ กับน้ำมัน เก้าสิบห้า อัตราส่วนใกล้เคียงกันนะครับวัยรุ่นแต่น้ำมันมันจะหนากว่าตอนนี้น้ำมัน อี ยี่สิบ กับ เก้าสิบห้า เนี่ยมันต่างกันเยอะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะไล่หนากว่า เก้าสิบห้า ห้าเบอร์ใช่ป่ะห้าเบอร์แต่ตอนนี้ให้น้องบวกขึ้นทีละสิบเบอร์เลยนะครับสิบเบอร์เลยนะครับมันจะเท่าๆกับ อี แปดสิบห้า แล้วนะครับเพราะ อี แปดสิบห้า จะไม่มีขายแล้วเราเลยต้องบวกน้ำมัน อี ยี่สิบ เข้าไป แนะนำวัยรุ่นแนะนำใครสายคาบูให้ใช้ เก้าหนึ่งเก้าห้า ดีแล้วนะครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า แก๊สโซฮอล์หรือว่า เก้าเจ็ด ก็ได้ จัดไปวัยรุ่นเรามารอฟังดูเข็มทริปเข็มใช้งาน เหมือนโปรเลยเหมือนโปรทุกอย่าง ปั๊มก็ง่ายด้วย นิ่งๆเนียนๆเลย เดี๋ยวเรามาดูเข็มกระแทกกันวัยรุ่น ครับวัยรุ่นแต่เดี๋ยวเราก็มาดูเข็มกระแทกกันแต่ก่อนจะไปดูเข็มกระแทกเป็นขบวนของพรรคพวกนะครับของช่างพงคือจะไล่ อี สิบ อี สิบ เนี่ย วัยรุ่นสามารถเอาเข็มกระแทกของพี่เนี่ยใส่ได้เลยนะครับใส่ใส่ได้เลย ปรับล็อกน้ำมันไว้บนสุดนะครับไว้ลงบนสุดเพราะถ้าเราไว้ที่ล็อกกลางล็อกสี่เนี่ยมันจะติดกระแทกมันจะติดหนารถ อี สิบ มันมันมันจะกินหนาให้น้องให้น้องเริ่มเริ่มจากล็อกสามเลยสาม สี่ ห้าว่างวิ่งได้เปล่าแล้วก็สาม สอง หนึ่งเข้าใจเปล่ามันสามารถไล่ในในเข็มกระแทกได้น้ำมัน อี ยี่สิบ มาเรามาฟังกระแทกกันว่ากระแทกได้ใจเปล่า เก็บก่อนแหม เก้าห้าเนี่ยมันสุดแล้ว รอชมใบต่อไปวัยรุ่น ครับวัยรุ่น นี่ก็เป็นคาบูของน้องศิรวิทย์ฮะเมื่อคืนก็เข้ามาในไลฟ์ด้วย เดี๋ยวเรามา test กันว่าเร่งดีเปล่าส่วนการเล่นน้ำมัน อี สิบ เนี่ยให้น้องๆใช้เข็มกระแทก ปรับไปที่ล็อกสองแล้วบวกน้ำมันขึ้นทีละ ห้าถึงสิบ เบอร์ ห้าถึงสิบ เบอร์นะครับเพราะตอนเนี้ยน้ำมัน อี ยี่สิบ กับน้ำมัน อี แปดสิบห้า เนี่ยค่อนข้างจะหนาแล้วนะ อี แปดสิบห้า นี่หมดแล้วมันหาซื้อยากแล้ว อี ยี่สิบ เขาเนี่ยมันจะติดหนามันจะหนากว่าเดิมเยอะเลยจากเมื่อก่อนห้าเบอร์เดี๋ยวนี้สิบเบอร์นะครับให้ไล่เพิ่มทีละสิบเบอร์สิบเบอร์สิบเบอร์จนกว่าเรื่องเราจะเร่งได้ค่อนข้างจะไล่ยากแนะนำใช้เก้าห้า เก้าหนึ่งเหมือนเดิมไหมรุ่นผม มา test กันเลยว่าเร่งดีป่ะมา ก็พยายามจะอธิบายให้น้องๆได้เข้าใจว่าน้ำมัน อี สิบ น้ำมัน อี แปดสิบห้า ตอนเนี้ย คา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 วเต็มน้อยแล้วเอทานอลเขาเยอะเราเลยต้องบวกหนาไงต้องบวกหนาถ้าเราหนาไม่พอท้ายบางนะ เยมนะพังนะ น้ำมันเก้าห้า เดี๋ยวเราดูเข็มเข็มกระแทกกันหรือไม่ก็เข็ม อี ยี่สิบ ใช้ได้เหมือนกัน ไปรุ่น เราก็มาต่อด้วยเข็มกระแทกกันมานะ พี่เบนนี่คนหนึ่งนี่หลังๆมานี่ไม่ค่อยโดนเลยกระแทกมันแรงเกินรุ่น มันแรงเกินอ่ามันแรงเกิน นิ่งๆมาเอ็นโปรเลยอ่ะ เดี๋ยวมีแถมนิดนึง ครับวัยรุ่นก็มีอะไรมาแถมนิดนึงนี่วัยรุ่นสายน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับตอนนี้ค่าค่าน้ำมัน อี ยี่สิบ เนี่ยจะหนามากเลยนะให้น้องใช้เข็มกระแทกนะครับใครที่สั่งคาบูพี่ไปให้ใช้เข็มกระแทกปรับไว้ที่ ล็อกกลางก่อนเลยล็อกกลางแล้วไล่ดูถ้ามันบางให้น้องปรับลงถ้ามันหนาให้น้องปรับขึ้นโอเคนะครับและบวกน้ำมันเพิ่มขึ้นทีละ ห้าถึงสิบ เบอร์ ห้าถึงสิบ เบอร์อีกอย่างหนึ่ง วุ้นอร่อยนะผมช่างเบลชอยิมพลที่เซ็ตโคตรแรงให้รอใหม่ไปละ